สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ค่ะ
นี่ค่ะครั้งแรกของการออกงานแบบเชิงสังคม
มึงมึง อุ้ยดีใจนะคะ
เธอคือคนแรกนะคะ
โอ้ย
เขาไม่ไปนะคะ งานแบบเนี้ย
จริง
เขาไม่ไปเขาคนแรกไม่เคยมางานใคร
ต้องมาค่ะ
ไม่เคยไปงานใคร
ต้องมาแม่
เพื่อมาหาด้วยใครอ่ะมอบมอบมอบ
ต้องมาหายูจิน
เชิญจ้าแล้วของวันเกิด
อันนี้อันนี้ของของเธอค่ะ
อุ้ยมีสองคนอีกแล้วขอบคุณค่ะ
อื ม
เป็นแบบกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะคะ
จ้า
เออ
แต่ว่าแอบมีชุดยูจินยัดอยู่ในนี้อีก
โอเค
ยัดเก่งมาก
สรุปของหลานเยอะมาก
นี่มีการ
อ่ะเข้าเฟรมร่วมยุซินหน่อย
ยูจิน
เอาไหมคะ เอาไหม
สุจ้าให้ดูหน่อยเดี๋ยวลูก
เอาไหมจ๊ะ
คือจ้าก่อนจ้าก่อน ไหนลูกจ้าก่อนมืออยู่ไหนเนี่ย
หนึ่งขวบหนึ่งขวบ
จ้าก่อนเลยเดี๋ยวแม่เอาให้จ้าก่อน สองมือสิมือเดียวขี้เกียจนะเราอ่ะ
ดีจ้าก่อนเดี๋ยวดีจ้าจุ๊บบายเหรอจุ๊บบาย
เอ้ย
โอเคถ่ายรูปไหมคะ
วันนี้ก็เบาๆนะคะอ่าเพราะว่าเราไปงานมา
อ้าว
เราเอาปราสาทของโมเดลมา
ขโมย
ชอบชอบความประสาทกระเป๋าเล็ก
ขโมยประสาทหลานก่อน
เอ้
นะ
ฟันยังไม่มีเลย
มีซี่หนึ่งพี่ดูดีๆ ยิ้มให้แต่ลิลลี่กำลังงอก
ไหนมีฟันยังไหนเปิดตรงนี้ มีไหม
เอ้ยน่ารักมา
สวัสดีค่ะ เอ้าไม่ใส่ชุดเจ้าชายแล้วเห
ก
เพิ่งแก้เมื่อกี้
รอ
บ้านอยู่สี่บ้านกว่าจะมา กว่าจะมาเป็นไรอ่ะ
โอ้โห มาวันเกิด
เฮ้ยแต่
ก็คงงงนะว่าอะไรวะ
บูมบางอ่ะ